ร้อนๆแบบนี้กระท้อนสักโลไหมคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำยำกระท้อนกัน ได้กระท้อนมานะคะ ลูกใหญ่ๆเลยค่ะ เปิดมาด้านในโห น่ากินมาก ขาวๆแบบนี้เลย และหวานด้วยค่ะ ตอนผ่าออกมาขาวโบ๊ะเลยค่ะ แต่พอเราทิ้งไว้สักพักทำไมมันเริ่มดำคะ ใครมีวิธีทำให้กระท้อนเวลาผ่าแล้วไม่ดำบ้าง เนี่ยดูสีตอนผ่ากับตอนนี้นะ เหมือนมันจะเริ่มดำลงไปเรื่อยๆ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราก็จะกินและเราสับกระท้อนให้หมดเลยนะ 3 ลูก จากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปค่ะ กะให้พอดีนะคะ ตามด้วยกะปิใส่ลงไปเลย แล้วก็พริกผงค่ะ แถวบ้านเรียกพริกผงนะ แต่บางที่ก็เรียกพริกป่น อันนี้เป็นผงนัวนะคะ ใส่ลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เนี่ยมันจะเหมือนแห้งๆนะ เราเติมน้ำปลาร้าลงไปค่ะ ใช้เป็นน้ำปลาร้ารันจวนตัวนี้กินประจำเลยอร่อยมาก คนให้เข้ากันค่ะ เหมือนเครื่องมันจะน้อยไปหน่อยนะคะ ใส่น้ำปลาร้าเติมลงไปอีกนิดนึง พริกผงแล้วก็น้ำตาลทรายแดงค่ะ คนอีกรอบนึงคลุกเคล้าให้ทั่วเลย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้น้ำยำแบบนี้นะคะหนืดๆเหนียวๆเลย ใส่กระท้อนลงไปค่ะ แล้วก็คลุกต่อจนทั่วนะคะ นี่ดูสิสีมันน่ากินมากเลยทุกคน ใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมสักชิ้นนึงสิ น้ำลายแตกเลยอะอร่อย อร่อยของแท้ ตักใส่จานเลยค่ะ และเราก็จะไปเตรียมอาวุธนะคะ เป็นไม้เสียบลูกชิ้นนะ ลองชิมเลย แม่คำเดียวมันไม่ค่อยรู้รสนะ ขอชิมหลายๆคำเลยแล้วกัน หยุดไม่ได้จริงๆค่ะ อร่อยแล้วกระท้อนก็หวานด้วยค่ะ ไปให้ลูกน้องลองชิมดูสิ เนี่ยเชื่อป่ะว่าถ้วยเนี้ยไม่ถึง5 นาทีหมด อร่อยจริงๆ ดูดิแย่งกันกินเลย เห็นลูกน้องกินได้เราก็ดีใจแล้วค่ะ ร้อนๆแบบนี้ต้องเติมพลังด้วยกระท้อนค่ะ ไปทำงานต่อ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ